สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามซอยเบิงซอยแชร์คลิปวิดีโอ เป็นแฮงใจ ช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ พี่น้องคะ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี พ่อโจ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นจังใดแน่นอค่ะ มื้อคืนนี้พี่น้องได้ตามไปเป็นกำลังใจ ให้ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง ด้านหน้าเวทีด้านหลังเวทีอยู่ตลาดลองมาซีเอออยู่บ่พี่น้อง ได้ไปอยู่บ่คะทางตลาดลองมาซีเออบางพลีสมุทรปราการเนาะหลังจากมื้อวานนี้เฮาได้ติดตามเบิงในส่วนของทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง จะไปทำการแสดงทางโซนภาคกลางพี่น้องคะถือว่าเป็นมื้อแรกอ่าของการลงทัวร์กทมลงทัวร์คอนเสิร์ตแถวรอบนะคะ ทางในโซนภาคกลางภาคตะวันออกจังซี่นะคะก็ได้ติดตามเบิงพอดีก็มีในเรื่องของดราม่าข่าวทำพิษว่าซั่นเนาะอ่าเฮ็ดให้มีช่องข่าวที่เพิ่นออกข่าวแล้วก็บอกว่าบอกว่ามื้อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมาอ่ามีคอนเสิร์ตเฮ็ดให้เสียงดังอีหยังหลายๆอย่างคอนเสิร์ตนรกว่าซั่นนะคะ หลายๆสิ่งหลายอย่างซึ่งก่อนหน้านี้สาวน้ำยืนก็ได้เฮ็ดคลิปเว้าเว้าสู่พี่น้องฟังไปเนาะกะทัวร์ก็ไปลงล่ะค่ะพี่น้องค่ะทัวร์ไปลงไทยรัฐอืมทัวร์อ่า เอฟ ซี สาวน้อยเฮาเนาะเซฟสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยแบบไปลงพุละช่องผู้สื่อข่าวเพิ่นบัดตานี้มื้อนี้พี่น้องค่ะสาวน้ำยืนมาเห็นคลิปมาเห็นคลิปผู้จัดงานพี่น้องผู้จัดงานเพิ่นก็คือทีมงานป๋าช่วยพาม่วนอืมเป็นทีมงานของป๋าช่วยนะคะเป็นทีมงานที่จัดงานเนาะมื้อนี้เพิ่นให้สัมภาษณ์นะคะเพิ่นให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเพิ่นก็เว้าสู่ฟังนะคะว่าการเตรียมงานอ่าจริงๆแล้วคือกำหนดการการเตรียมงานนี่เพิ่นเตรียมล่วงหน้าเป็นปีนะคะแล้วก็คือเตรียมข้ามปีแต่ว่าการจัดขออนุญาตขอหยังนี่ก็คือ หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ยเพิ่นเฮ็ดแบบถูกต้องแบบเรียบร้อยเบิดซุอย่างไปขออนุญาตใช้เสียงไปขออนุญาตจัดงานคือหน่วยงานทุกอย่างอนุญาตเพิ่นถูกต้องตามกฎหมายแล้วสิ่งที่เพิ่นเว้าเพิ่นก็บอกว่าด้วยด้วยเพิ่นเป็นผู้จัดงานเพิ่นก็ฮู้ว่าขอบเขตของการจัดงานในชุมชนต้องเฮ็ดจั่งใดแน่นะคะซึ่งตลอดระยะเวลาจริงๆแล้วทีมป๋าช่วยพาม่วนเนี่ยคุณพ่อของเพิ่นเนี่ยป๋าช่วยเนี่ยเพิ่นได้จัดงานก็คือเอาหมอลำเอาคอนเสิร์ตไปลงแบบนี้ร่วมสิบปีพี่น้องเฮ็ดมานานเป็นสิบปีแต่ว่าหลังๆมาหลังจากคุณพ่อคุณพ่อได้เสียชีวิตลงเนาะประมาณปีปีหกสี่เพิ่นว่าก็เป็น อ่าทีมของลูกสาวนะคะ เข้ามาดูแลหม่องนี้แทนบัดนี้พี่น้องคะเพิ่นเว้านั่นเพิ่นว่าการเตรียมงานทุกสิ่งทุกอย่างการจัดแต่ละงานเนี่ยพี่น้องใส่งบประมาณรวมทั้งค่าจ้างค่าหยังทุกสิ่งทุกอย่างการจัดงานเนี่ยต้องมีอย่างน้อยแหละหกถึงเจ็ดแสนบาทพี่น้อง บัดนี้เมื่อทีมงานแม่นบ่ทีมคอนวอยขนเวทงเวทีทีมแดนเซอร์ขนชุดขนหยังทีมหมอลำมาฮอดแล้ว แล้วก็เพิ่นบอกว่าปัญหามันเริ่มมีแบบว่ามีมีข่าวมีกระแสแบบบ่ให้จัดหรืออิหยังเนี่ยคือมีเริ่มมีปัญหาในตั้งแต่สองโมงเช้าพี่น้องเพิ่นก็พยายามติดต่อประสานงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เพิ่นได้ขออนุญาตไว้แล้วนะคะกว่าจะสรุปกันได้บ่ายสองพี่น้องเวทีตั้งแล้วเกือบแล้วนะพี่น้องตามที่เฮาเห็นแดนส่งแดนเซอร์ขนชุดขนหยัง costume เอาชุดเอาหยังลงจากรถอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือกางตรงกางเต็นท์กันจะเตรียมพักผ่อนนะพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างคือมันได้จัดเตรียมและได้ได้ลงแรงลงมือไปแล้วแม่ค้าพ่อขายพี่น้องค่ะบัดตานี้เพิ่นว่าเป็นตะลุโตนหลายเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเพิ่นเห็นคุณยายท่านหนึ่งกับกับลูกบอกว่าเพิ่นเพิ่นเตรียมของมาขายนะพี่น้องไหนจะไหนจะนั่งรถมาคือเพิ่นเป็นเป็นผู้ผู้ค้าขายแบบขาจรบ่ได้ตามวงไปตลอดนะนะคะพี่น้องคือมีงานครั้งหนึ่งก็จะมาขายของเทื่อนึงจังซี่เนาะแล้วก็ต้องลงทุนซื้อสิ่งซื้อของเตรียมเพื่อจะขายในงานนี้นั่งรถมาจากที่อื่นเพื่อจะมาขายในงานนี้จังซี่นะคะทุกอย่างค่าใช้จ่ายมันได้เกิดขึ้นแล้วแล้วบัดนี้บ่มีกำลังพอที่จะตามไปอีกงานจังซี่พี่น้องฟังแล้วโอ้ยเว้ามาแล้วเป็นตะลึกตนพี่น้องบัดนี้มันบ่แม่นแค่เจ้าเดียวพี่น้องคือหลายสิบเจ้าแม่นบ่คะที่เขาเตรียมงานที่เขาลงทุนไปแล้วที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้เกิดการใช้เงินล่ะค่ะพี่น้องก็เลยมาเจอข่าวบัดนี้ข่าวที่ว่าเฮาตามตามตามกันเนาะว่าคอนเสิร์ตนรกเออว่าซั่นนะคะจัดงานขึ้นวันที่ยี่สิบเจ็ดภาพในงานน่ะก็จักภาพแต่ปีใดก็แม่นอยู่ค่ะเป็นภาพของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ว่าก็จักจัดแต่ตอนใดหรือเกิดปัญหาจังใดแต่ทุกอย่างก็ผ่านมาแล้วแต่แต่คำเว้าน่ะบอกว่างานจัดวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยทำรบกวนซึ่งมันบ่แม่นสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สองเดือนแล้วว่าซั่นหม่องนี้บ่มีงานพี่น้องสองเดือนแล้วหม่องนี้บ่มีงานแต่ทีมงานป๋าช่วยเป็นเทื่อแรกว่าซั่นในในในช่วงที่ลูกสาวเพิ่นเข้ามาดูแลนี่เป็นเทื่อแรกที่เพิ่นขาจรเว้าจังซี่ซะเนาะมาจัดงานหม่องนี้พี่น้องป๊าดเนาะบัดตานี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันมีปัญหาเนาะเพิ่นก็ย้านเพิ่นก็ยอมถอยนะพี่น้องว่าถ้าดันทุรังจัดไปท่ามกลางกระแสข่าวดราม่าแบบนี้ว่าส่ง เสียงรบกวนชาวบ้านร้องเรียนเอียง เพิ่นก็ย้านมีปัญหาเพิ่นก็เลยถอย ขอถอยออกไปทางตลาดลองมาซีเออ แต่เพิ่นก็บอกว่าแอบเสียใจ แอบเสียใจและลุโตนพี่น้อง สงสารคนที่จะมาค้ามาขาย คนเตรียมงานสงสารทีมงานคอนวอย ทีมงานหมอลำ ที่ ที่ต้องเมื่อยเพิ่มขึ้นนะคะ ต้องเมื่อยเพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่ายก็เกิดขึ้นหลายขึ้นกว่าเก่า โดยเฉพาะบอสโจแม่นบ่พี่น้อง บอสโจดูเครียดแฮงมื้อวานนี้พี่น้องค่ะ เพราะว่าก็ด้วยความลือโตนทีมงานเนาะ พี่น้องเอ้ย บ่ายสองต้องรื้อเวทีลงมาน่ะ รื้อเวที แล้วไปฮอดนั่น สาวน้ำยืนได้ยินเสียนนท์ว่าว่า ไปฮอดตลาดลองมาซีเออน่ะ คือเริ่มตั้งอุปกรณ์ตัวแรกน่ะ คือขาตั้งพวกไอ้เวทงเวทีน่ะ ห้าโมงแลงพี่น้อง คือทุกอย่างแข่งกับเวลา แข่งกับฝนฟ้าอากาศที่เตรียมจะตกน้ำน่ะนะพี่น้อง แข่งฝนแล้วฝนตกอีหลีนะคะ แข่งกับฝน แข่งกับเวลา ทุกสิ่งทุกอย่าง จนบอสโจโพสต์ว่า มื้อนี้แสดงตามอัตภาพว่าซั่น โอ้ย พี่น้องฟังอยู่บ้าน ฟังอยู่ทั้งพี่อ่านออกความเห็น น้ำตาสิไหลนำ แล้วแฮงมาได้ยินแบบทีมงานป๋าช่วยเพิ่นเว้านี่เนาะ คือผู้จัดงานเนี่ยก็เกิดความเสียหายแน่นอนแหละ แต่ด้วยความกะลือโตนบัดนี้ลือโตนผู้ค้าผู้ขาย รู้โตนผู้มาเบิงผู้เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี พี่น้อง เพราะว่าการจัดงานเทื่อนี้มันเหมือนเปิดวงในโซนภาคกลางน่ะ ลางคนอยู่ไกลๆนั่งรถมาค่ารถหกร้อยเจ็ดร้อยนั่งแท็กซี่มาจังซี่ เพื่อจะมาเบิ่งงานมาฮอดแล้ว โทรหาเวทีคือบ่มีอิหยังคือบ่มี เราบอกว่าสายใหม่ว่าซั่นโทรหานะคะ แล้วเกิดการโยกย้ายจังซี่ คือความเสียหายมันเกิด แล้วก็เป็นตะลึตน อ่า นี่ล่ะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง คือผู้ตามตามอีหลีแม่นบ่ แล้วลางเทื่อบ่ได้เบิ่งในช่วง อ่า ในช่วงที่ว่า ที่ว่าเพิ่นย้ายเวที เพราะว่าฮู้แล้วว่ามื้อนี้อยู่ตลาดนี่ อ่า อยู่หัวถนนคักๆ ทุกคนก็เตรียมโตเล็งไปหั้นแล้วแม่นบ่พี่น้อง เตรียมแล้ว เกิดค่าใช้จ่าย เกิดการเดินทาง โอ้ย พี่น้องจักสิว่าจั่งใด เสียใจค่ะ เสียใจ แต่ก็เข้าใจอยู่ดอกว่ามันก็มีเสียงดัง มันก็มี แต่ถ้าผู้จัดงานเพิ่นได้ทำตามกติกา เพิ่นได้ขออนุญาตถูกต้อง แล้วก็นานๆครั้ง บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ว่าจัดตลอด จัดซุมื้อ จัดหยัง อ่า เดือนหนึ่งจัดจักเทื่อก็บอกมาเป็นลิมิต ก็เหมือนเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะพี่น้อง ในหม่องหัน เพราะว่าทุกคนหลั่งไหลไป เกิดการจับจ่ายใช้สอยแม่นบ่พี่น้อง มัน มันมองได้หลายมุมค่ะ แต่เทื่อนี้เสียหายพี่น้อง คือเพิ่นบอกว่าถ้าจะให้ย้ายหรือว่าจัดไม่ได้ แจ้งล่วงหน้าแน่ได้บ่ บ่แม่นงานมื้อแลงนี่ ข่าวออกวันนี้เลยอย่างเงี้ย เช้านี้ข่าวออก โอ้ยพี่น้องเอ้ยถ้าสิบอกว่ามันจะเป็นการกลั่นแกล้งกันกะจักสิว่าจั่งใดเนาะให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาละกันนะคะ แต่ว่าเทื่อนี้สาวน้ำยืนมีความรู้สึกว่า มันบ่ยุติธรรมอีหลีพี่น้องค่ะ ในส่วนตัวสาวน้ำยืนนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานผู้จัดทีมงานป๋าช่วยพาม่วน เป็นกำลังใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจ เป็นกำลังใจให้พ่อค้าแม่ขายเนาะเป็นกำลังใจให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนหรือว่าผู้ที่ตั้งใจอยากจะไปเบิ่งงานนี้แล้วก็มีอ่าค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นจังซี่นะคะหลายๆอย่าง เป็นกำลังใจให้สุคนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้อีกจักเทื่อเนี่ยถอขอเว้าเพราะว่ามาเห็นแล้วกะรู้สึกเสียใจอยู่ลึกๆนำเพิ่นคือกันพี่น้องคะขอบคุณค่ะพี่น้องที่ติดตามคลิปวิดีโอเนาะแล้วมื้อนี้อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นกำลังใจให้พ่อโจอีหลาอุ๋งอิ๋งเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เพิ่นจัดงานนะคะมื้อนี้มีงานอยู่ที่ตลาดนินจาอมตะพี่น้อง เอาให้ล้านแตกเด้อพี่น้องเด้อไปเป็นกำลังใจกันหลายๆเอาให้ผู้จัดเพิ่นได้ล้านเด้อพี่น้องเด้อ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตลาดนินจาอมตะนครชลบุรีนะคะพี่น้องคะเอาให้ล้านแตกเด้อพี่น้องไป ไปเป็นกำลังใจได้หลาย ขอบคุณค่ะพี่น้องที่ติดตามคลิปวิดีโอนะคะ อยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ